ช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วว่าสุดยอดมังคุดที่ขึ้นชื่อของคีรีวงศ์เนี่ยปลูกกันอยู่บนภูเขา ตูนก็เลยขอติดสอยห้อยตามพี่ๆทีมงานมังคุดของผู้ใหญ่พิทักษ์มาดูให้เห็นกับตาว่ามังคุดคีรีวงศ์ที่ขึ้นชื่อเนี่ยมีหน้าตาแล้วก็ลักษณะเป็นยังไงค่ะ
ทางที่เราจะขึ้นไปที่เขาหอยสังนะคะ ที่เราจะไปเก็บมังคุดกันนี่ก็เป็นทางแคบๆดูนะคะเนี่ยวิ่งกันเลนเดียวนะคะ ถ้าจะพอก็คือพอแค่สวนอีกคันนึงเท่านั้นเองนะคะ เป็นทางปูน แต่ว่าเป็นทางชันขึ้นเขาไปตลอดเลยค่ะ กำลังตามกันมาเป็นสายเลย
เขาหอยสังเป็นเขาลูกหนึ่งในแนวเทือกเขานครศรีธรรมราชนะคะ โดยที่จะอยู่ติดกับยอดเขาหลวงที่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ สภาพป่าที่นี่นะคะก็จะเป็นป่าดิบชื้นและป่าดิบเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ยิ่งเข้าไปใกล้ใกล้ๆนะคะ ทางยิ่งแคบลงเรื่อยๆ จากเดิมนะมันเป็นเหมือนถนนปูนที่สวนกันได้นะคะ ตอนนี้สวนไม่ได้แล้วคือเป็นวิ่งได้เลนเดียวเลย แล้วก็ ชันแบบขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยนะคะ ตัวนี้นั่งแบบเกร็งก้นแข็งเลยอะ
จากตัวหมู่บ้านนะคะ เดินทางกันก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ผู้ใหญ่พิทักษ์ก็พาเรามาถึงที่หมายแล้วค่ะ
โอเค ลงได้เลยไหมคะ โอ๊ยปวดก้น โดนท่อด้วย คือตัวนี้นั่งเก่งมาตลอดทางเลยดูมือแดงเลยนะคะ คือแบบกำข้างหลังเนี่ยไว้แน่นเลยอะแนะนำว่าถ้าอยากกินมังคุดขาวนะคะ ให้หาซื้อนะคะ ไม่ต้องขึ้นมา ตรงเนี้ยสวนตรงเนี้ยคือไม่ใช่สวนมังคุดอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าปลูกเป็นแบบเชิงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าปลูกผสมผสานกัน คือนอกจากต้นมังคุดแล้วเนี่ยระหว่างทางเราก็เห็นมีตุนเห็นมีลังสาดมีลองกอง มีทุเรียนนะคะ ผู้ใหญ่บอกว่าเข้าไปลึกๆนี่มีพวกสตอหมากลูกเนียงด้วย
ครับ
ผู้ใหญ่คะอันนี้คือมังคุดพวกนี้นี่คือปลูกหรือว่ามันขึ้นเอง
ปลูกครับปลูก
อ๋อเอามาปลูกบนเขาเหรออ๋อค่ะ
ปลูก ครับครับปลูก ครับ
อันนี้ปลูกกันมานานหรือยังทำกันมากี่รุ่นละ
มันทำมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเฒ่า
อืม
พ่อเฒ่าก็ตกทอดมา
ค่ะ
ให้แม่แต่ถึงก็มาให้ผม
ค่ะ อืม
คือมันสามรุ่นเลย
สามรุ่นแล้ว
ครับ
คนทั้งคีรีวงศ์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือทำอาชีพสวนมังคุดใช่ไหมคะ
มันก็เป็นส่วนสมรม
สวนสมรมอืม
ครับ แต่ตอนนี้หลังคุดมันจะราคามันจะแพงพอแพงถึงก็เลย
อืม
มาเน้นที่ว่า
อืม
กล้องที่มันส่งออกได้คือมันราคามันจะสูง
อืมงี้พอจะนับรวมๆได้ไหมคะว่า ทั้งของหมู่บ้านเนี่ยมี พื้นที่ปลูกมังคุดสักเท่าไหร่
ก็เป็นหมื่นหลายแล้วเนาะ
เป็นหมื่นไร่
ครับ
แล้วมีเฉพาะเขาหอยสังหรือเปล่าหรือว่ามีเขาอื่นด้วย
มีตัวแล้วครับ
อ๋อ
มีตัวครับ
เมื่อปีที่แล้วนะคะในปี 2558 พื้นที่ปลูกมังคุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็มีมากถึง 90,835 ไร่ แค่เฉพาะอำเภอลานสกาแห่งนี้ก็มีมากถึง 22,327 ไร่ โดยใน 1 ปีนะคะ มังคุดภาคใต้จะมีผลผลิตแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายน และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมค่ะเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้นะคะ เป็นคาบสมุทรที่ทอดตัวยาว ประกอบกับมีภูเขาสูงอยู่กลางพื้นที่ ก็เลยทำให้ช่วงออกดอก แล้วก็ช่วงการเก็บเกี่ยวของแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันค่ะ
แล้วมังคุดที่เอามาปลูกนี่คือมันเป็นมังคุดเดียวกันกับที่หนูกินของมังคุดตะวันออกมังคุดจันทร์ระยองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
กับเหมือนกันครับ
เอาอันเดียวกันเหรอคะแล้วความพิเศษของมังคุดคีรีวงศ์นี่มันพิเศษยังไงทำไมถึงราคาแพงทำไมถึงเป็นที่ต้องการของตลาด
กับเหมือนกัน เพราะว่ามังคุดบนเขาในต้นหมากปืนเขาเนี่ยจะมันจะลูกมันจะโตหูเขี้ยว ผิวสวย
แล้วทำไมพื้นที่บนเขาถึงปลูกมังคุดได้ดีกว่า
มันอยู่กับความชื้นกันนะ
อืม
ความชื้นดีกันอากาศได้มัน พอมันชุ่มถึงมันชื้นถึงมันก็เลย มังคุดจะโตเร็ว
อืมค่ะ
ซึ่งดินมันดีกันดิน
แต่ลักษณะต้นเหมือนกันไหมคะกับพวกมังคุดต้นเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่า
เหมือนกันเหมือนกัน กับเหมือนกันตรงนั้น
สภาพภูมิอากาศ
กับดินได้ครับ
ความชื้นดินทำให้มังคุดที่นี่คือลูกใหญ่ผิวหนาแล้วก็ผิวเกลี้ยงกว่าใช่ไหมก็เลยเป็นสาเหตุให้มังคุดของคีรีวงศ์นี่ขึ้นชื่อ
กับ
มังคุดที่ปลูกกันในประเทศไทยนะคะ มีเพียงสายพันธุ์เดียวก็คือเป็นสายพันธุ์พื้นเมือง และเพราะว่าเกสรตัวผู้ของดอกมังคุดเป็นหมัน เมื่อไม่ได้รับการผสมเกสรก็เลยทำให้ไม่กลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะไปปลูกที่ไหนก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันทั้งหมดค่ะ แต่ผลผลิตก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างตามแหล่งที่ปลูก อย่างมังคุดจันทบุรีนะคะ ใบจะค่อนข้างเรียว ผลมีขนาดเล็กกว่ามังคุดภาคใต้ ส่วนขั้วผลจะมีลักษณะเล็กแล้วก็ยาว เปลือกผลค่อนข้างบาง สีของกลีบที่ปลายขั้วเป็นสีแดง เมื่อผลสุกก็จะกลายเป็นสีม่วงดำค่ะ ส่วนมังคุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ใบจะอ้วนแล้วก็ป้อมกว่า ผลมีขนาดใหญ่กว่า ขั้วผลสั้น เปลือกหนา กลีบที่ปลายขั้วผลมีสีเขียวเข้ม เมื่อผลสุกนะคะ ก็จะกลายเป็นสีแดงอมชมพู แล้วผลก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ช้ากว่าค่ะ
ไปค่ะไป เก็บมังคุดกันเดี๋ยวผู้ใหญ่จะทำให้ดูว่าเก็บมังคุดนี่เขาต้องทำยังไงบ้างใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
วิธีการเก็บมังคุดนี่ไม่ได้ยุ่งยากสลับซับซ้อนเลยนะคะ มีเพียงแค่อาวุธคู่กายอย่างไม้สอยกับตะกร้าหนึ่งใบ แค่นี้ก็พร้อมลุยกันแล้วค่ะ
แล้วก็
อันนี้
วิธีเก็บก็คือ พี่ใหญ่ก็เอาไม้เนี่ยไปจิ้มไปสอยดึงมันลงมานี่แหละ
ครับ
เสียบเข้าไปแล้วก็บิดนิดนึง
ครับ
ก็จะได้รูปแบบนี้ออกมา
ผู้ใหญ่บอกว่าเราจะไม่เก็บผลสุกคาต้นนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกเก็บลูกที่เริ่มสุก คือมีจุดสีชมพู แต้มอยู่ตามเปลือกสีเขียว หรือว่ามีสีชมพูอ่อนๆ ชาวบ้านที่นี่จะเรียกลูกแบบนี้ว่าลูกแตกเข็มค่ะ มังคุดเขาแต่ละลูกนะคะ มีราคาแล้วก็มูลค่าสูง เพราะฉะนั้นพี่ๆทีมงานเขาก็เลยต้องระมัดระวังในการเก็บเป็นพิเศษค่ะ คือต้องค่อยๆเก็บทีละลูกทีละลูกอย่างทนุถนอม ระวังไม่ให้เปลือกเป็นรอย และที่สำคัญนะคะก็คือห้ามทำมังคุดตกพื้นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นนะคะ ผิวมังคุดเนี่ยจะช้ำ หรือที่ชาวสวนเขาเรียกว่าเข้ายาง คือจะทำให้ไม่สามารถส่งขายได้ค่ะ
ผู้ใหญ่คะตุนอยากจะ มันมีสุกๆจะชิมสักลูกหนึ่งได้ไหม
อันนี้ก็ชิมได้ชิมได้นี่ก็ชิมได้เลยครับ
จริงเหรอ อันนี้เลยนะ แล้วไอ้แบบที่มันคือมังคุดเนี่ยมันจะมีบางอันที่กลีบเยอะๆบางอันก็มีแค่5-6กลีบอย่างนี้คือมันมีวิธีดูไหมคะ
นี่ดูดิแต่ถ่ายนี้เลยครับอันนี้6 1 2 3 4 5 6กับมัน6ยุ่มข้างใน
อ๋อมี6 ยุ่ม6กลีบข้างใน
6กีบ ใน1 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็7ก็คือข้างใน7
อันนี้ชัวร์ทุกลูก
ชั่วทุกลูกครับ
ชัวร์ทุกลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมมังคุด คีรีวงสดๆจากต้นกัน และที่สำคัญนี่รสชาติ หวานอมเปรี้ยว ฉ่ำมากๆเข้าใจเลยว่าทำไม มังคุดคีรีวงนี่ถึงได้รับความนิยมนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดโลกขายกันนี่โลเป็นร้อยนะคะยิ่งเวลาซื้อในห้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แพงมากๆวันนี้เรามาชิมกันถึงสวนถึงต้น ดูสิ มันเนียนมันขาวมันสวยนะคะนี่ให้ดูคือเนียน ทั้งจากด้านนอกนะคะจนถึงด้านใน
ตอนนี้นะคะตูนนี่ติดอกติดใจกับความหวานฉ่ำของมังคุดเขาแบบสุดๆเลยค่ะ แล้วก็คงต้องปล่อยให้ผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆทีมงานเขาเก็บมังคุดกันไปก่อน ส่วนตัวตูนเองนะคะ จะขอยืนให้กำลังใจอยู่แบบนี้แล้วกันค่ะ เมื่อเก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะบรรทุกซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจขนลงจากเขาเพื่อเอาไปขายต่อไปค่ะ
ตรงบริเวณที่ขายเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งซื้อขายมังคุดภูเขานะคะเขาก็จะมีเป็นซุ้ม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 เป็นแม่ค้าเจ้านั้นเจ้านี้ต่างคนก็ต่างรับซื้อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาซื้อขายมังคุดกันยังไงนะคะ ขายกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่แล้วแบบไหนเนี่ยที่เป็นคุณภาพที่เรียกว่าส่งออกได้ไปไกลในต่างประเทศด้วยค่ะ
สำหรับวิธีการซื้อขายนะคะ เมื่อชาวสวนขนมังคุดลงมาจากเขาแล้ว เขาก็จะเอามาส่งขายให้กับร้านค้าที่ตั้งร้านรับซื้อกันอยู่ที่ตีนเขา ซื้อขายกันตามเกรด ส่วนราคาในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีพ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนด แล้วก็ส่งเข้าโรงงานทุกวันเพื่อเตรียมตัวบินลัดฟ้าไปกระจายความอร่อยสู่ชาวโลกค่ะ
วัน
จ้า
นี้ซื้อขายกันอยู่ที่โลละเท่าไหร่
โล130ค่ะ
โลละ130
แล้วก็ตกไซส์20 บาท
ตกไซส์แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าเนี่ยเบอร์ไม่สวย
อ๋อตกไซส์คือไม่สวยไอ้ที่มันแพงๆเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรคะไปส่งที่ไหน
ส่งจีน
ส่งเมืองจีนคือส่งออก ราคาสูงมันดียังไง
มันลูกใหญ่ผิวสวย หูเขียว
ลูกใหญ่ผิวสวยหูเขียว
ประเทศไทยได้ชื่อว่าส่งออกมังคุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในปี 2558 นะคะ ประเทศไทยส่งออกมังคุดในปริมาณสูงถึง 178,000 กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าสูงถึง 4,300 ล้านบาท โดยลัดฟ้าไปยังประเทศจีนมากที่สุด แล้วก็กระจายไปทั่วโลก ทั้งในโซนเอเชีย ยุโรป หรือแม้แต่ในอเมริกาค่ะ มังคุดนี่ไม่ได้นิยมทานกันเฉพาะผลสุกเท่านั้นนะคะ ผลดิบนี้ก็สามารถนำมาทานได้เหมือนกัน ช่วงหน้าตุนจะพาคุณผู้ชมไปชิมมังคุดคัด ของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ถ้าใครมาถึงเมืองนครแล้วไม่ได้ทานนี่ก็เหมือนกับมาไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ
เราจะเห็นสายของยางมังคุดนะคะ ถูกชะล้างออกไปนะคะ